หอยแอปเปิ้ลจิ๋วๆนี่เกาะอยู่รวมกันตรงนี้เป็นหอยนะอืม
แปลกค่ะ นี่คือหอยนมสาวหรือหอยอูฐ
ไหน หอยนมสาว
หรือหอยนม้
<laughs> โอ ยนี่มันก็แข็งแข็งเป็นสามเหลี่ยมภูเขาเหมือนพีระมิดเลยใหญ่หน่อยเนาะอ่า
ใหญ่ แล้วก็ ไปดูข้างในกันค่ะดู
เนี่ยหอยนมสาวอ่า
แต่หนูชอบมันนะมากที่สุดเลยมันน่ารักอ่ะ
อ่ะไปดูข้างในสิคะ
หัวตามด้วยอ่ะ
อ่าข้างในบูธเป็นยังไงลูกมา
ค่ะ
อืม
โห คนมา
คนเยอะเลย
เราไปดูด้านนี้
อืม
ไปดูฝั่งนี้ก็
อ่า
มาอยู่ดี
อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะด้านนี้ก่อนก็ได้คนน้อยหน่อยนึง
ด้านนี้คนน้อยหน่อย
อันนี้อะไร
หอยจุกพรามหรือหอยสังจุกพราม
หอย จุกพราม อ่าหอยสังจุดพรามตอนนี้เราอยู่ในงานอภิมหาหอยที่ ที่ลานซีคอนเนาะ
หอยดูหน่อย
อืม อันนี้หอยอะไรคะ
แม่นหนามแดง
เม่นไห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 น เม่น เม่นหนามแดงอ๋ออยู่นี่เอง
นี่นี่นี่
อ่านี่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 
นี่ค่ะนี่ตามค่ะ
หอยหนามดำ
ไหนอ่ะ
ไหนอืม
ไหนหอยเลย
ไหนชี้ชี้ให้ดูหน่อยใช่ใช่
นี่นี่
มันจะกลมกลืนไปกับปะการังเลยนะเหมือนหินปะการังเลยนะลูก
นี่มามานี่นี่มามา
อ่า อืมอืมอืม
มานี่ค่ะได้
อ่า
แม่นดำหนามยาว
อืมมีหลายตัวเลย แปลกดีนะอันนี้หอยอะไรเอ่ย
แม่นดำหนามยาว
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยนึง อืม อ่าดูสิคะ
อันนี้แม่นดำหนามยาว
อ๋ออันนี้เม่นเหมือนที่ทะเลมีอยู่โอเค เม่นดำหนามยาว
ไหนอะ
อ๋อนี่อะไร
หอยไฟ
หอยไฟ
เหมือน
อืม
งอเลยอ่ะ
อ่า
อาจารย์ดูเนี้ย
มันจะมีริ้วๆออกมาอ่าไหนดูตู้นู้นสิคะ อืมนี่หอยไฟ
หอยนอติรุส หอยนอติรุส
<laughs> ชื่อน่ารักจังเลยอืม
เหมือนตาเลยอ่ะตามันปะ
อ๋อนี่มีข้างบนอีกอ่ะ
ข้างบน
อื
มันเกาะอยู่ข้างบน
มอืม ใช่เกาะอยู่ข้างบน
มันอยู่ด้าน
อ่าไป
น่าดูเราดูไปแล้วไง มา
อืม
อ๋อตรงนี้มีไหมตรงนี้มีอันนึง
อ่ามีอะไรไหนไปดูสิคะ
ก็ต้องมา
อ่ะเลิฟเลิฟมานี่กันลูก นี่อะไร
หอยเบี้ยโปโปงลายเสือเหรอ
หอยเบี้ยโป่งปลาองอะปงไม่เอกโป่งลายเสือนั้นเลยเป็นก้อนเล็กๆนั้น
สุดยอดเลยอ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะแล้วก็แอบอยู่ข้างบนตู้ก็มี
หอย
อืม
จากนาลายหอยสังจากนาลายเฮ้ยมีเมื่อกี้มันขยับแบบปึ๊บเหมือนปูเลยอ่ะหนูมองไม่เห็น
โอ้ นี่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 อ่ะให้เจเล็บช่วย อ่า
อะไรไม่รู้โอ้เหมือนเต่าเลย
เหมือนเต่าอะไรเป็นหอยสังนี่ไงนี่ลูกเหมือนก้อนหินอ่าเหมือนกะลาเอ้ยเหมือนปะการังเลยนะมันกลมกลืนไป
เหมือนปู
อ่ะมา
ไปเถอะ
ไหน
อยาก
อยากกินเฟรนช์ฟรายอีกอืม
อยากกินเพชรปลา
อืม
นี่ไงเป็นลายลายคือหอยม้าลายแล้วหอยขาวก็หอยจิ๋วจิ๋วอันนี้ หอยม้าลายอันนั้นหอย
อ๋อจิ๋วมากเลยอันเล็กๆก้อนเล็กๆใช่ไหม
ขาวอันนี้ ใช
นั่น่คือหอยเหมือนก้อนหินแต่ความจริงมันเป็นหอยนะ
ไป
อ่า
อยาก
อืม
นั่นมันปลาเผา อ้าวป้าบอกว่าเราค่อยมาซื้อ
อ่ามาตู้นี้ก่อนก็ได้ลูกอ่ะตู้นั้นนี่มาดูตู้นี้กัน อันนี้อะไร
หอยเม่นดินสอยักษ์
อ่า
โอ้ เหมือนดินสอ้
โอ จริงด้วยมัน
ไม่เห็นแล้วมันไม่มันทิ่มเราได้ด้วยเหรอ
ตัวมันปะ อ้าว
มันทิ่มเราได้ด้วยเหรอ
ใช่เออมันก็จะเหมือนเนาะเป็นแท่งๆเฮ้ยเหมือนกะละปังหาเลยนะลูก
มันทิ่มเราได้ด้วยเหรอ มันทิ่มเราได้ด้วยเหรอมิ
เป็น เป็นก้าน
หนูถามว่ามันทิ่มเราได้ด้วยเหรอ
ๆไม่ไม่เคยโดนที่ไม่รู้เหมือนกันนะอืม
เหมือนเหมือนตอนดินสอทิ่มเหรอ
อืม อ่ะ
หอยสุราเวจี
อันนี้อะไร
แบบนี้หนูเคยเห็น
หอย
แบบนี้หนูเคยเห็น
เวลายเวสีหอยสุราเวสีไหนขอดูใกล้ๆนิดนึงอ๋อ
หนูเคยเห็น
ใช่อันนี้ก็เป็นหน้าตาปกติหน่อย อ่า